สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวด้วยค่ะพี่น้อง ผัดบวบใส่ไข่ใส่แคบหมูค่ะแซ่บๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะ อาหารจานด่วนค่ะวันนี้ค่ะ มาค่ะมาค่ะพี่น้อง หิวข้าวแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ผัดบวบผู้ปกครองน้อง บุ๊กเอามาให้ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง มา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 กินน้ำกัน อร่อยมากเลยค่ะ ส้อมสองคันก็ดี
เอาซ่อมมา
จ้ะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง มาลูกแซ่บ พีท เชิญ FC มากินข้าวพีท มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ กินข้าวน้ำกันนะคะ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับผม
กินข้าวด้วยกันนะคะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ครับผม
มาค่ะ มากินข้าวกับครูคำพันธ์กับครูฤทธิ์เด้อค่ะเด้อ หวานบวบ ผัดบวบใส่ไข่ใส่แคบหมูค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ
มาพี่น้องมาครับ ทานข้าวเย็นด้วยกัน มี บวบมี แคบหมูมีไข่ครับผมวันนี้ ผัดบวบใส่ไข่ใส่แคบหมู มาพี่น้องมา
อร่อยมากค่ะ แซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ อร่อยสุดๆเลยค่ะ อร่อยไหมคะคุณฤทธิ์ขา
อร่อยครับ
ได้เต็ม10ได้เท่าไหร่คะวันนี้
ก็เจ็บครับ เต็มครับ
เต็ม10ได้10ค่ะ
อร่อยมากครับพี่น้อง
ขอบคุณมากค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ หวานทั้งหวานบวบทั้งหวาน ไข่อร่อย กระเทียมเจียวพี่น้อง ตักใส่เยอะๆคุณฤทธิ์ อาหารจานเดียว อุดมไปด้วยวิตามินโปรตีน
มีลูกโดดด้วยครับ ภูมิพันธุ์ใส่ลูกโดด
มันจะได้จี๊ดจ๊าดเนาะ กินไปกี่ลูกแล้วลูกโดด
สองนะครับ ลูกโดดสีเขียวก็มี
กุมพันธ์พ่อทันได้กล้ากิน ย่านมันเผ็ด ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องกุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารแบบ กินอยู่แบบพอเพียงค่ะพี่น้อง ก็จะมีบวบมีพริกมี แคบหมูมี ไข่ก็เอามาจากบ้านเนาะ
ครับ
สวนเศรษฐกิจพอเพียง คือปลูก เลี้ยงไก่ไข่ด้วยค่ะ ครอบครัวคมพันธุ์ บวบก็ผู้ปกครองเอามาฝากนำมาฝาก ผู้ปกครองน้องบุ๊ก ใช่ไหม
ครับ
น้องบุ๊กที่แปลว่าหนังสือค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณคุณแม่น้องบุ๊กค่ะ ที่นำบวบมาฝากโคมพันกับกุลิศ ได้ทานหลายครั้งแล้วค่ะ ถือว่าเป็นน้ำใจนะที่ผู้ปกครองนำมาฝาก โคมพันก็ตอบแทนผู้ปกครอง เหมือนกันค่ะ เพราะว่าซึ่งในน้ำใจขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจค่ะ อาชีพสุจริตทุกอาชีพถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยค่ะพี่น้องโคมพันก็เคารพทุกท่านเลยนะคะที่ ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องโคมพันตุลากันก็ โคมพันก็นำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่น ตอนนี้คุณพ่อภูมิพันธ์ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ ก็ให้ท่าน งดสานตะกร้าก่อนให้ท่านพักผ่อนค่ะ พักผ่อนให้ท่านสุขภาพแข็งแรงก่อน ท่านก็จะได้กลับมาสานต่อภูมิพันธ์ได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้ไปเยี่ยมท่าน เมื่อวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะพี่น้อง ก็จะไม่มีคลิปสานตะกร้าในช่วงนี้ก็ฝากผู้ปกครองฝาก FC ทุกท่าน ดูคลิปย้อนหลังด้วยค่ะเด้อ คลิปคุณพ่อในเรื่องของการจักสานตะกร้าก็259คลิปแล้วค่ะ259คลิปที่พ่อสร้างผลงานสร้างสรรค์ผลงานลงในคลิป ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำแคบหมูมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ากุมพันติดภารกิจ ออกไปข้างนอกนะคะติดภารกิจก็กลับมาก็ค่ำเลยค่ะพี่น้อง เกือบหนึ่งทุ่ม เกือบ1 ทุ่มอะค่ะพี่น้องเกือบ1 ทุ่มค่ำก็เลยบ่ได้เฮ็ดแคบหมูค่ะก็มาผัดบวบให้ FC ดูแล้วก็ กินข้าวกับผัดบวบนี่แหละค่ะเป็น อาหารที่ใช้เวลาทำน้อยนิด ก็จะได้ทานเร็วขึ้น ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงทำไร่ทำนาทำสวนของครอบครัวภูมิพันธ์แล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพ่อภูมิพันธ์ก็ทำไร่ทำนาทำสวน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามค่ะ คุณเล็กกินใกล้จะหมดแล้วค่ะภูมิพันธ์เดี๋ยวจะว่าภูมิพันธ์มีแต่พูดอีก กินก่อนเลยค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ บวบก็สีสวยนะพี่นะ บวบสีสวยมากเลยน้ำมันเราจะต้องร้อนนะคะแล้วก็ผัดอย่างไว ช่วงนี้น้องแมวนอนค่ะ เป็นช่วงที่เวลาที่เขานอน ตั้งแต่5 โมงเย็นถึงประมาณ2 ทุ่ม ประมาณ2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มครึ่ง เขาก็จะตื่นขึ้นมา มาเล่นอีกประมาณ1 ชั่วโมงเขาก็จะนอนอีก ทานเยอะๆสุขภาพจะได้แข็งแรง ทานผักเยอะๆ คุณพันก็เน้นผักค่ะ เพราะว่าชอบมากผัก ผักมันอร่อย ต้นหอมก็นำมาจากบ้านพี่สาวน้องสาวเก็บให้ค่ะเอามาจากสวน แต่ว่ากลับบ้านครั้ง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะพี่น้องติดภารกิจ ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน ทำกับข้าว กลางวันให้คุณพ่อคุณแม่ทาน เฝ้าคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะพี่น้องก็เลยไม่ได้ไปให้ไปหนาด้วยค่ะพี่น้อง
เจอลูกโดด <coughs> เจอลูกโดด 4-5 เม็ด ร้อนคอว่ะ
ไปไม่เป็นเลย
ร้อนคอวุบวับวุบวับแล้ว
อร่อย ผัดใส่ปลาร้าบองน่าจะลองผัดใส่ปลาร้าดอง กินด้วยกันนะคะ ลูกโดดก็กินไม่ได้แล้วค่ะพี่น้อง เอามาประดับ จะได้มีสีสันสวยงาม เมนูที่เป็น แคบหมู เราใส่ทีหลัง ใส่ทีหลังแล้วผัดเร็วๆตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวแคบหมูไม่กรอบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เอาแคบหมูลงค่ะพี่น้องแคบหมูลง ตักให้คุณสามีก่อน ไม่ค่อยได้กินผักนี่แหละได้กินผักผู้ปกครองเนี่ยค่ะ บวบนี่แหละ ของโปรดเลยค่ะแซ่บแซ่บบวบเหลี่ยม ก็ บวบอะไรบวบหอม อร่อยมากเลยค่ะ ทานไปก็นึกถึงหน้าผู้ปกครองไป ผู้ปกครองน้องปุ๊กน้องบุ๊กค่ะ ชื่ออะไรนะ วุฒิสิทธิ์เหรอ วุฒิสิทธิ์ตองติดลำ ลูกศิษย์ค่ะพี่น้องป.1 ชื่อเล่นชื่อน้องบุ๊ก น่ารักน่ารัก ตัวเล็กๆแต่ว่า อ่านคล่องเขียนคล่องแล้วค่ะ อร่อย ไปได้กินให้หมดเลย เน้นผักเน้นผัก เน้นผักเน้นผักอู้เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยค่ะกินหมดจานงวดนี้ กินหมดจานเลย เหลือแต่แคบหมู แคบหมูกินไม่ไหวค่ะพี่น้อง กินเยอะแล้ว เดี๋ยวจะไปให้ นี่ค่ะอู้กินหมดจานเลยค่ะ เยี่ยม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  เอาลูกโดดออกก่อน เอา พี่น้อง กินหมดเลยค่ะ เอาคุณเล็กจัดการเลยค่ะ ครูคำพันธ์ก็ลุยละ จะจัดการไข่พวกนี้ น่าจะอร่อย ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่ เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นการกินข้าวที่ กินหมดเลยค่ะพี่น้อง อร่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ